มือนี้มีมาจำหน่ายพี่น้องนะฮะเวทหนาเวทีน้ำเด
ครับ เอิ้นว่ามีมาฝากในราคาที่คุ้มค่าเกินราคา ปกติพี่น้องหาตามของตลาดทั่วไปซองละ 39 วันนี้
ครับ
3 ซอง 100 บาทสำหรับเจลครีมศรีจันทร์นะครับ แล้วก็เซรั่มศรีจันทร์4ซอง 100 บาทพี่น้องซื้อไว้ประจำบ้านประจำครัวเรือน
ครับ
นะครับ โดยเฉพาะคนรักสวยรักงาม อยากสวยอยากรอต้องใช้ศรีจันทร์นะครับ วันนี้มีมาฝากผู้ใดสนใจยกมือเลยเด้อครับพี่น้องสำหรับครีมศรีจันทร์มีพนักงานให้บริการทุกท่านหน้าเวทีนะครับ
ครับนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนเด็กชายมังกรถ้าอยู่ในงานไปหาแม่ที่หน้างานด่วนตอนนี้เลยหน้าประตูนะครับ พี่น้องครับคือจังประกาศให้พี่น้องฟังแล้วว่ามือนี้ M150 แจกทองทุกงานหมอลำนะครับกฎกติกาไม่เยอะว่าพี่น้องจะต้องมีฝา M100 มาตรบาน เขียนชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรหยอดลงไปในกระปุกตรงบูธกิจกรรมแล้ว
ค่ะเมียรับแทนผัวผัวรับแทนเมียบ่ได้ประกาศซื้อผู้ใดผู้นั้นต้องมารับด้วยตัวของตัวเอง
แมน
พร้อมบัตรประชาชนยืนยันตัวตนนะคะ
ถ้าประกาศซื้อพี่น้องแล่นขึ้นมาเทิงเวทีเลยไม่ต้องรีรอนะครับมารับทองคำห้าพันบาท จะให้หัวหน้าบอยเป็นคนจับนะครับท่านแรกได้รับทองคำมูลค่า
ค่ะ
5,000 บาท จากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร
โคลนโคลนโคลน
ลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น
แจ็คกี้ผีบ่อยากเลย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทรงจะฝา
ยี่สิบบาท
อาดเบิ้งตาเลี้ยงเหลียงละแม่นละแม่
แล้วกูกินเอ็มร้อยจนกูตาเหลียงมึงคือบ่กูกูสินอนหลับมืออื่น
มาขอให้เจ้าได้เด้อขอให้เจ้าหมานได้อกะเก
ไอ้แค่ละไม่เขาจุ๊บ
มาทองคำมูลค่า 5,000 บาทนะครับ เครื่องดื่ม M150 ท่านแรกเป็นของคุณ
แจ็คกี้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 เอามาใบยากแต่ขอยัดลงนี้
คุณสุทธิคำหานพลครับ คุณสุทธิคำหานพลนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0 8 6 4 5 0 4 2 4 1 คุณสุทธิแสดงตัวนะครับ ยกมือแล้วมาที่เวทีครับ
โอ้พุ่น
อาเชิญครับ
มาไอายมา
ได้แล้วผู้หนึ่งนะครับ เราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่สองได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาท จากเครื่องดื่ม M150 รางวัลที่สองเป็นของใคร
ตกตกตกแน่แน่แน่เออของกูคักคักโลนแจ็คกี้มันก็ดินแห้งแต่ซื้อผู้ใดล่ะ
ตั้งแต่มือเปิดฤดูกาลจนหอดมือนี้ได้ยักเทียไป
ได้แต่สอยเหม็นแล้ว
ยังใส่แมน
เสียนไหมตัวนี่
โอ้ย
ก็ท่อได้เราส่งมือละยี่สิบฝาทุ่มือโลด
คนบ่หมานเบิ่งแล้ว
หวานกับสิบ่หวานโพด เอาคันได้กูให้พนาหาร้อยเลยค่าจับถือซื้อกูเอา
เอา ว่าให้ตัวไฟติ
ก็เลย
ผู้โชคดีนามสกุลจำปาทองนะครับ
จำปาทอง
ผู้ใดจำปาทองยกมือสูงสูงๆนะ
แม่เรามั่นใจเลย
ไม่แม่เจ้า
ได้แก่คุณมะยุราจำปาทองครับ
มา
แมนบอครับ
แม่นแล้ว
แม่นแล้ว
โอ้ถูกต้องครับเชิญครับ
มาค่ะมา
เชิญบนเวทีได้เลยครับ ได้แล้วสองท่าน เราจะมาหาผู้โชคดีท่านที่สามท่านสุดท้ายได้รับทองคำมูลค่า 5,000 บาท จากเครื่องดื่ม M150 จะเป็นของใคร
กูเบิร์ดซีดแต่ละตรง
เอาเบิร์ดสิจังไหนรุ่นอีกรางวัลหนึ่งแหม
สองฝาแล้วว่ามันของกูจักอัน
ส่งยี่สิบบาทเขาตรงนี้รุ่นหลังจากกี่มารุ่นกันนะครับ รางวัลที่สามท่านที่สามนะครับ
ได้แก่คุณละมูล สุมมาศครับ
ละมุนนี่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 
คุณละมุนสุมมาศครับ เชิญครับ
มาแม่มา
โอ้ยแม่อยุ่หน้าห้านในบอล
อันผู้ดวงไส้นะบอกจากผู้ดวงดีเนี่ยเพราะที่มาเอาท่อง
เออดวงดีน้ำกันเบิร์ดน่ะละ
อ่ะ ในละมุน
หลังจากมือนี้ไปพี่น้องกับจินมี่ตั้งแต่พูดดวงดีๆโศกดีๆตัวมาทำบุญแล้ว
อ้อ อืม
นะครับ พี่น้องครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่ พี่น้องไปเบิ้งหมอลำซีวงซีคณะนี่ประถมบันเทิงศิลป์อีสานนครศิลป์ระเบียบวาทศิลป์หมอลำใจเกินร้อย พี่น้องมีฝาเอ็มร้อยอยู่บ้านขนไปหลายๆเลยหนึ่งฝาหนึ่งสิทธิ์หนึ่งคนไม่จำกัดจำนวนฝา
ถูกต้องค้นไปที่บ้านก็ได้หรือว่าจะไปซื้ออยู่หนางานบูธ
อืม
ของเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยเขียนชื่อแล้วก็หยอดลงตู้เลย
แมนกับพี่จำได้พี่น้องขวดละสิบบาทคือกัน
อ่าผู้ใดผู้ใดว่าต้องเสียใจพี่น้องฝ่ายอยู่ในไอ้กล้องนี่เขาบ่ถิ่มเลยเเขาได้ส่งจับรางวัลใหญ่อีกทีหนึ่งอยุคกรุงเทพนะคะมูลค่าเป็นล้าน
ไม่ยัง
ครับ
คนโชคดีได้ต่อไปอาจจะเป็นพี่น้องที่นั่งฟังลำอยู่ในคืนนี้นะคะ
แมนนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่เครื่องดื่ม M150 นะครับเป็นเครื่องดื่มชูกำลังพี่น้องไปไฮไปหน้าโคกฝาฟักโคกเอ็มร้อยไปพร้อมแต่ว่าจะกินฝา
อ่า
แต่ว่าตอนนี้เขาเจะพอมาเอาท่องเขาเอารถมาสามคนเขา
ขอกราบเรียนเชิญบนเวทีได้เลยนะครับ ผู้โชคดีทั้ง 3 ท่านบัดนี้นะครับ ขอกราบเรียนเชิญตัวแทนจำหน่ายเครื่องดื่ม M150 จังหวัดร้อยเอ็ดครับ บริษัทไฮเปอร์เบสเฟอร์เลตนะครับ คุณนฤมลปิยะอัศดารัตน์เป็นผู้มอบรางวัลให้กับผู้โชคดีทั้ง 3 ท่านครับ
อ่า
มามาอีพอมา
อ่ะ
มาแล้วพูด
อ่าผู้โชคดีท่านแรกมาแล้ว
มาแล้ว
สอยพอดูแล้วเราทรงจากฝา
นี่ดี
พ่อครับมามาจากบ้านไหนครับผม
กรรมการปกครอง
บ้านหนองบงครับ ของบง อำอำเภอศรีสมเด็จครับ
ที่สมเด็จ
โอ้ ตำบลหนองใหญ่อำเภอศรีสมเด็จครับพ่อทรงจากผาครับ
อ๋อ สองร้อยกว่าฝาครับ
โอ้
แจ็คกี้จะทรงจากฝา
สัมพ่อยี่สิบฝากูบ่มีสิทธิ์แล้วเนาะ
ก็ได้เข่ารอบเลย
โอ้โห
มาแล้ว
แม่อยู่บ้านไหนครับ ตำบลไหนอำเภอไหนครับ
ขอนแก่นตำบลขอนแก่นจ้าอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจ้า
อุบันขอนแก่นนี่เข้าไปนะ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดแม่ทรงจากผาครับ
ยี่สิบกว่าฝานะจ้ะ
แจ็คกี้
เห็นว่าเพิ่นทรงยี่สิบเพิ่นก็ได้คือกันเลยมาจากบ้านไหนครับ
บ้านบัวจ้ะบ้านบัวตำบลหนองแวงนี่แหละจ้ะ
อำเภออย่าง
โอ้
โอ้หนังบัวแวง
โอ้บ้านบัวตำบลหนองแวงเฮาครับทรงจากผาครับผม
ประมาณร้อยนี่แหละจ้ะ
โอ้อาสมพ่อใดเพิ่นจังไดดอก
เออ นะครับ แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสามท่าน
ล้างมือ ล้างมือพุทธคนเอาส่งเจพันหาพุทธตั้งก่อน
เมื่อลังมือเมื่อลังคนทรงฝาเดียวก็ได้คือการโตงนะครับ แล้วแต่ดวงไปดวงมันเดเนี่ยนะพี่น้องครับเพิ่นมาไปเบิ่งหมอลำก็ได้ท่องเมื่อบาน
นั่นล่ะเขามาคนดวงดีไปขี่กับพ่อเห็ด
เออ
คนดวงจ้อยไปเก็บเห็ดเหยียบขี่เสย
นั่นขี่ผู้ใด
ขี่ผู้ดวงดีแล้วเขาขี่ไปแท่นเห็ด
ผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับร่วมสืบสานศิลปวัฒนธรรม หมอลำหมอแคนไปกับหมอลำใจเกินร้อยครับให้หมอลำคงอยู่คู่กับคนอีสานตราบนานเท่านานนะครับฝากพี่น้องไว้น้ำแน่เครื่องดื่ม M150 ครับพร้อมกับครีมศรีจันทร์พี่น้องครับช่วยให้ผิวชุ่มชื่น ยาวนาน 72 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ยังมีพนักงานเดินบริการพี่น้องอยู่นะครับ เอิญว่าเอามาแจกพี่น้องเลยเด้นะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้ยกมือสูงๆหน้าดำคำเครียดหน้าบ่พองบ่ใสนะครับ ลองเอาครีมศรีจันทร์ไปใส่เบิ้ง
ซุ่มไหนหนาแหล่ๆผัวบ่หอมแก้มมาดมจะเทียนน่ะซื้ออันนี้ไปใส่ร่องเบิ้ง
ของเจ้ากับใส่คือกันติ
ว้ายข่อยใส่แล้วหัวดมข่อยสไลด์ซอกข้อข่อยพร้อม
โอ้สัมพ่อแอนอรดีแล้วก็ใส่คือกัน
ใส่แล้วก็เบิ้งบอยสิใส่หอมมาจนจนว่าแก้มบวมหมด
ป้าดมือนี้พี่น้องมาหลายปานนี้ปกติพี่น้องผู้ติดตามสิเห็นบอยศิริชัยเป็นตะพอพญาก็เป็นดาวไล่แม่นบอ่
อ่า แม น
คันพี่น้องมาหลายปานนี้มือนี้น้องบอยศิลัมเป็นพระเอกสอดแกงเด้อจ้า
โอ้ ยหยุด
ของพี่น้องเพื่อนพ่อใจเพื่อนตบมือ
เด็กน้อยรุ่นไม่เบิดไปอยากนี่แต่คนเสียงดีๆ เจ้าของเขาแล้วแล้วเป็นพ่อพญา
นั่น
สิมาล้ำพระเอกก็เลยเสียงแหบก็เป็ดเทพนี่
โอ้ย
แอบต้มบริเศร้าเนาะเพิ่นเรียกร้องอยากให้เป็นพระเอกอยู่นี่ล่ะนั่นน่ะ
โอ้ยจะมาเรียกร้องอย่างซุ่มนี่เมาเหล่าขาวได้กับแม่บาน
โอ้ย
พี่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 สูงจัง
เอา เอาสิหาพระเอกมาใหม่มาแทน
แมนพระเอกไม่กับนี่แนะนำตัวนะลูก
คือว่าจังไหนครับ
สวัสดีครับ ผมแคมสอนวิชัยมาล่ำใจเกินลอยครับ มาจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ
เปล่าซุ่มแพ้
อายุเจ็ดปีแล้ว
อายุ 26 ปีครับ
จีเปลี่ยนเป็นนี่
แหม นี่ยังเลยเนี่ยแจ็คกี้
เอามันสิมาเปลี่ยนหมอลองหมอลำนี่มันอยู่เปลี่ยนบ่
โอ้
ความต้นความลำบากในบ่นอนน้ำดินกินกับหญ้า
เออ
ปีนี้มาเป็นปีแรกที่มาเป็นดาวรุ่งมาเป็นพระเอกใหม่
แม่น
เสียงดีบอแจ็คกี้
ว้ายเสียงดี เสียงดีก็เกมบอลผู้ใด
เนี่ยจะไปเปรียบเทียบใส่เขาเฮ็ดหยัง
ไม่หาเปรียบ
เดี๋ยวเที่ยงเนาะ
มันก็เสียงดีว่าทุกคนนั่นล่ะ
เอาจังสี่ซะฝากซื้อฝากเสียงฝากพระเอกไม่น้องน้องแคมสอนวิชัยแต่การที่มาเป็นศิลปินนี่จะต้องหูจักยิ้มแย้มแจ่มใส มีอัธยาศัยไม่ตีกับพี่น้องแฟนคลับเลยยิ้มกว้างๆยิ้มงามๆตัวเนาะ
ยิ้มมึงยิ้มเป็นว่าเนี่ยนี่มึงยังไม่เห็นหน้าบูดที่จังหวะซื้อใจผิดกันกับเมียเด้อ
น่ะ
กูเหยียบข้อลงนี่เด้
ย่ำย่ำผิดกันเป็นยังไงแก
ง่ำผิดกันผู้ผัวหนาใครขึ้นใครขึ้น
ผู้เมียเด้
ผู้เมียตาสวดออก
โอ้ยหาขัวคน เห็นว่าก็บ่ผิดกันรู้ปานนั้นดอกกันบ่เป็นวันพระ
แม่ความรักมักรุนแรงในมือวันศีลติ
เอาในขณะที่สิให้น้องแคมมาเตยฝากเสียงล่ำกับพี่น้องเป็นพระเอกใหม่เนาะมื่อนี้หัวใจรักของงานเคยพี่น้องได้มากินมาทานมาตุ่มมาโฮมาทำบุญกันมื่อนี้ลูกหลานหมอลำใจกันร้อยขอโอกาสมีส่วนร่วมกับคณะเจ้าภาพ ให้ศิลปินพระเอกเข้าลงไปเป็นสะพานบุญแผ่ปัจจัยน้ำพีน้ำนองเพื่อถวายให้กับทางวัดทุก.